สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับยายเตื่อยนะคะ วิธีอ่ากรีดยางพารารับจ้างเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ยายเตื่อยก็พาพี่น้องมาชมคลิปนะคะ คลิปเกี่ยวกับการเก็บยางเข้าลานอีกเช่นเคยนะคะได้เวลาขายยางอีกแล้วพี่น้องเก็บอ่ายาง สองคนนะคะผัวเมียพี่น้องเอ้ย ยางก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่สิได้หลายงวดนี้เนาะค่ะเนาะอากาศมันเปลี่ยนแปลง อ่าอากาศเปลี่ยนแปลงน้ำเลี้ยงออกหลายพี่น้อง กรีดหลายเช้าก็บ่ได้ยางเนาะค่ะเนาะเก็บ ยางจนค่ำจนมืดพี่น้องก็ได้เวลาเอากลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะเอากลับไปไว้บ้านเถ้าแก่ก่อนเนาะ ค่ะนะคะยายเตื่อยก็เอากำลังแรงใจนะคะจากพี่จากน้องนี่แหละมาทำงานเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกด subscribe กดไลก์กดแชร์ให้ยายเตื่อยเด้อคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆพี่น้องจ๋า อ่ามีหนึ่งอยู่ห้าสิบหนึ่งนาทีห้าสิบห้าสิบเอ็ดวินาทีเนาะจ้ะเนาะ อ่าฝากพี่น้องกด subscribe กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจะเก็บบรรยากาศการเก็บยางมาให้นะคะตอนถ่ายก็บ่ได้ถ่าอ่าตอนถ่ายก็บ่ได้พากย์เสียงเนาะจ้ะเนาะมาพากย์เอาใส่มากลับบ้านนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้เตื้อยขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เก็บยางออกจากสวน เอามาไว้ที่บ้านเถ้าแก่นะคะ อันนี้ของเพื่อน อ่า ที่ร่วมเถ้าแก่เดียวกันนะคะ อีกแปลงหนึ่งนะคะเขาก็มาไว้เสร็จเรียบร้อยนะรอเอาไปส่งพรุ่งนี้
เสร็จแล้วก็กลับบ้านกันพี่น้องเอ๋ย รอยางขึ้นส่งลานวันพรุ่งนี้นะคะ